เอาละครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนตีบอสคาตาคุรินะครับ เดี๋ยวมันจะบอกจุดไปนะครับ ขั้นแรกนะครับ เดินมาตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็บอสเกิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้เราเดินมาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเดินมาหลังประตูนะครับ จะพาเรา warp ไปห้องนี้นะครับ แล้วก็จะเจอคาตาคุรินะครับ จะเป็นบอสโมจินะครับ จะอยู่ในห้องนี้นะครับ สำหรับ บอสก็ถือว่าตียากนะครับ <laughs> ตอนนี้ตีโคตรง่ายเลยดู บอสบอสโดนตกเป็นขี้เลยนะครับ คือเดี๋ยวผมจะมาบอกกฎการเกิดของบอสนะครับ คือบอสนี่ถ้าบอสจะเกิดนะครับ คือทุกคนใน map นะครับ ต้องช่วยกันตี monster ห้าร้อยตัวให้เหลือศูนย์ตัวนะครับหลังจากนั้นนะครับบอสมันก็จะ spawn ขึ้นมาเอง auto นะครับ คือทั้งเซิร์ฟต้องช่วยกันนะครับเออถ้าบอสอยากเกิดนะ และบอสมันก็จะอยู่ในบ้านแดงนะครับ แต่ตอนนี้ เนี่ยครับมันก็จะอยู่ในห้องนี้ครับเป็นห้องแดงนะฮะ เนี่ยครับบอสมันก็เอาการ์ด drop ของก็จะเป็นพวกผ้าคลุมคาตาคุริครับ แล้วก็มีดาบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะตีว่ามาดูนะครับ ว่าจะ drop ดาบหรือเปล่านะครับ มาเริ่มตีกันเลยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่นะครับ นี่นี่ บอสมันเหมือนตายยากมากเลยนะฮะ บอสนี่ โห โมจิเลย คือบอสนี่คือ แบบเลือดเยอะมากเลยนะครับ แล้วการอัปเดตมาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เห็นเห็นทุกคนเออเนี่ยมันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ใช่ไหมให้เรากดไปที่การตั้งค่านะครับ จะมี on อยู่นะครับ อันสองมันตรงกลางนะครับ เออแล้วเราก็เปิดกันได้เลยนะครับ สำหรับการตีนะครับ แนะนำนะครับให้อยู่เซิร์ฟธรรมดานะครับ เพราะเซิร์ฟธรรมดาคนมันจะเยอะนะมันก็จะช่วยกันตี monster ครับ เนี่ยครับ แต่ตอนนี้ขอตีก่อนนะครับ โอ้โห โดนลุมเป็นสปาเกตตี้เลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องภูมิคุณด้วยนะครับ เออ เกือบลืมลืมบอกกดคลิปเลย ตอนนี้ monster มันโคตรโหดเลยนะ บอสดิ ค่อยๆบอส มาดูนะครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ โอ้โห ผมไม่ได้เลยเลย item drop เป็น ก็ที่ได้มานะครับ ก็เป็นผ้าคลุม แต่ถ้าผมได้ดาบแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ แต่ว่าไปดูคลิปหลังผมได้นะครับ เพื่อนผมได้แล้วนะครับ แล้วก็ได้ skill ด้วยนะครับ เออ ส่วนการเกิดของบอสนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ เกิดตรงบ้านตรงนี้นะครับ เป็นบ้าน บ้านตรงนี้ครับ นี่นะ ก็จะมีมอนให้คุยนะ หลังจากนั้นก็เดินมาหลังนะครับ หลังบ้านมันจะมีประตู warp มานะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปแล้วครับ